สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองประจำวันค่ะสำหรับกราฟทองแท่ง day นั้นจบมีแรง buy นะคะ แล้วก็มาจาก area แนวรับนะคะ แนวรับ เอช สี่ ค่ะดันราคาขึ้นมาที่โซนต้านค่ะ เดี๋ยวต้อง mark ไว้ก่อนนะวันนี้ต้านของเราอยู่ที่ไหนนะคะ ต้านของเราอยู่ที่ราคาเดิมค่ะ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งสาม นะคะ ต้านของเราอยู่ area นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้มีแรง buy แน่นอนค่ะ เอช สี่ มีแรง buy ค่ะ เราจะเทรดหน้าอะไรคะ หน้า buy ค่ะ แต่ต้องบอกว่า เขาอยู่ area ต้าน เอช สี่ อยู่นะ ยังไม่สามารถยืนเหนือได้นะคะ อยู่ที่ราคาต้าน เอช สี่ เมื่อสักครู่นั่นคือต้าน day อ่าหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งสาม คือต้าน day แต่ตรงนี้คือต้าน เอช สี่ นะ ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง โซนนี้เป็นต้าน เอช สี่ อย่างที่ว่าแพมอ่านะคะพูดแล้วก็นะคะอธิบายให้กับนะคะในไลฟ์นะทั้งบ่ายทั้งเย็นเลยนะคะไลฟ์เมื่อวานบอกว่าตรงนี้มันคือโซนแนวรับนะคะ แล้วก็มีการโยกราคาขึ้นมา กรณีเขาจะขึ้นสูงกว่าเดิมจะต้อง high ทำ high สูงกว่าเดิมนะ แต่ว่าโอเครู้แหละวันนี้มีแรง buy แต่ต้องไป buy ที่รับเพราะตรงนี้โซนต้าน เอช สี่ เพราะว่าถ้าขึ้นยืนเหนือไม่ได้จะมีการกดลงมานะคะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ เพื่อให้รู้จุดเข้า buy นะคะดังนั้นวันนี้จุดเข้า buy ของเราจะเป็นที่ area แนวรับ อาจจะโยกขึ้นไปต้านบนแล้วก็กดลงมานะ ต้องระวังดีๆนะคะ นี่คือโซนที่เรา buy เมื่อคืนโซนแรกก็แพมก็จะให้ที่เดิม แล้วก็โซนที่เรา buy ช่วงเช้าก็แพมก็จะให้ที่เดิมในส่วนของ area แนวรับนะคะ นี่เลยนะคะ กรณีคือเขาอยู่แนวต้านแล้วถ้าขึ้นไม่ได้อาจจะโดนกดลงมานะคะ นี่คือแผนการเทรดนะคะ กราฟทองในวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านนะคะ พอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยจากการเป็นเทรดเดอร์ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐี Forex ทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามที่ช่อง YouTube Facebook TikTok นะคะ สามารถติดตามโค้ชแพมได้ทุกช่องทาง ใครที่บอกว่าอยากเรียนอยากศึกษานะคะ ยังยังไม่พร้อมก็สามารถเรียนฟรีที่ช่อง YouTube ค้นหาโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube ชื่อแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ซึ่งมีคลิปวิดีโอมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกเลย ใครที่แบบว่า พื้นทงพื้นฐานมีหมดค่ะ ค้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะได้ความรู้แน่นอนสำหรับใครนะคะ พร้อมที่จะเข้าเรียนนะคะ คลิปวิดีโอที่เป็นคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียงไว้อย่างดีอยู่แล้ว และก็ที่สำคัญมีโค้ชแพมเป็นครูเป็นโค้ชแนะนำการเทรดในทุกๆวันนะคะ ระยะเวลา หนึ่ง ปีในการเข้านะคะ มาเรียนแล้วก็แนะนำการเทรดจุดเข้า buy sell นะคะสำหรับใครที่สนใจมีตั้งแต่คอร์สพื้นฐานคอร์สเทคนิคทำกำไรคอร์สทองห้านาที และก็คอร์ส private ค่ะ สอบถามรายละเอียดได้ที่โค้ชฐนโรจน์นะคะ หรือว่าที่ปักหมุดไว้นะคะ ด้านบนของเพจ แล้วก็ทั้งช่อง YouTube นะคะ และก็ TikTok ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ สามารถติดตามโค้ชแพมในไลฟ์ทุกวันได้นะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ ในช่วงเวลาของบ่ายโมง แล้วก็หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนที่แชร์ แล้วก็ขอบคุณลูกเพจทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอังคารที่ เก้า สิงหาคมค่ะ สวัสดีค่ะ